Hilton ครับ Hilton lijiang นะฮะก็ข้าม ตรงนู้นเป็นทะเลสาบชื่อเหวินปี ตอนนี้ที่ผมอยู่เนี่ยอยู่ตรงจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็หันไปด้านนู้นเอ๊ะอันนี้เป็นจุดอะไร
ที่นี่น่าจะเป็นที่ที่ตรงกลางคือเขาจะเผาไฟกันแล้วก็哪个呀？
อ๋อ
我要麦卡龙呢，หนูจะเอาอันนี้
不能放它旁边了，它会
อืม
我巧克力。
一直抓。
เอ๊ะใครอยู่ตรงนี้นะ ใครอยู่ตรงนี้นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเจเจ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ไหนรู้ไหมคะ
ไม่รู้
ไม่รู้เลย แต่รู้ว่ามากินใช่ไหม <laughs> ค่ะ อย่าลืมค่ะนะ
อืม
ไม่ได้พูดภาษาไทยนานๆแล้วจะไม่มีค่ะแล้วนะคะ อ่า โอเคครับ ตรงนี้ก็จะ เป็นโรงแรม Hilton ครับ Hilton lijiang นะฮะก็คือ เขาเพิ่งเพิ่งเปิดเลยแหละเพิ่งเปิดแบบว่ายังยังเขาเรียกว่ายังก่อสร้างยังไม่เสร็จดีเลยครับ อ่าเขาเปิดที่ lijiang เนี่ยก็คือตรงข้าม ตรงนู้นเป็นทะเลสาบชื่อเหวินปี นะครับทะเลสาบตรงนั้นเนี่ยก็ถือว่ากว้างมากแล้วก็วิวสวย ทำไมถึงวิวสวยครับ ตรงนั้นอาจจะยังไม่เห็นนะมันจะมันจะอยู่หลังไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวที่ก่อสร้างตรงเนี้ยฮะ เพราะว่า ทะเลสาบตรงนี้ นะครับจะเห็นภูเขาหิมะตรงนู้นด้วย นะครับเห็นไหมฮะภูเขาหิมะตรงนู้นแต่ตรงเสานั้นบางนั้นเนี่ยตรงฮะ เพราะฉะนั้นถ้าตรงเนี้ยก่อสร้างเสร็จ ก็จะเห็นทะเลสาบกว้างๆและก็ภูเขาหิมะเป็น background อยู่ข้างหลังครับ ซึ่ง ผมเคยมาเล่นตรงทะเลสาบนั้นนะฮะ มาเล่น นั่งปิกนิกกันนะนะครับแล้วก็เคยบอกแล้วนะครับว่าบริเวณบ้าน รอบๆพวกนี้นะครับ ที่ไม่ใช่โรงแรมนะที่เป็นบ้านเป็นหลังๆนะก็ราคาก็ไม่ได้ถูกๆนะก็ประมาณเฉลี่ยอยู่ หกสิบล้านถึงหนึ่งร้อยล้านนะอยู่ด้านนู้นฟากนู้นนะครับติดทะเลสาบเลย นะครับที่เมือง lijiang มณฑลยูนนานประเทศจีนนี่แหละครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มาพักเพราะว่าเราก็เป็นคน lijiang เราจะมา เอ่อเขาเรียกว่า ภาษาจีนเขาเรียกว่ามากินชาหูชานะครับก็คือ เอ่อเขาเรียกว่า Afternoon Tea นั่นแหละนะฮะถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะ Afternoon Tea ก็คือชาชาตอนบ่ายนะฮะ <laughs> แต่ว่าตอนเนี้ยเราจะยังไม่เข้าไปทานกันนะครับ เดี๋ยวพอดีทางโรงแรมเขาจัดด้านหลังอ่ะมีเขาเรียกว่ามีจุดชมวิวด้านหลังที่โรงแรมทำเองนะครับ ติดภูเขาตรงเนี้ยผมก็ยังไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันก่อนครับ แล้วก็
妈妈叫啊！
แล้วก็ค่อยเข้าไปกินข้างในนะฮะมีใครอยู่ข้างหลังฮะ
啊哒哒，
อ่าใครฮะอันนี้น้องอะไร
啊哒，
น้องแซนดี้นะครับ
嗯呐，
น้องแซนดี้ก็มาอยู่ข้างหลังฮะ
哒哒哒哒，
คนอาจจะสงสัยเมื่อกี้ได้ยินเสียงเด็กเล็ก
哒
ๆ นะฮะ
啊哒哒哒，
มากันหมดเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้
哒哒
เอ่อ
哒哒哒。
เจียวสโนเดี๋ยวจะเดินมาอีกทีครับ เขาอยู่ด้านนู้นผมเดินมาก่อนนะฮะนะครับแผนที่ฮะ ตอนนี้ที่ผมอยู่เนี่ยอยู่ตรงจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็หันไปด้านนู้น ด้านนู้นก็คือมีภูเขาหิมะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเอ่อเราจะเดินอ้อมมาข้างหลังนี้แล้วก็ดูแถวๆเนี้ยว่าเอ่อมีอะไรสวยๆบ้างนะครับ เมื่อกี้ผมก็เห็นแล้วก็โอเคเหมือนกันฮะ
อ่าซีซีสวัสดีค่ะก่อนเออต่อไปใครนะ ใครจะยังไม่ได้สวัสดีค่ะนะ หนูเหรอ งั้นโอเค สวัสดีค่ะก่อน ลงมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้เรามาเที่ยวใช่ไหมคะ
妈妈ดูตรงนี้เป็น
ตัวนี้เป็นน้ำไหมที่เมื่อกี้เรามองจากข้างในอ่าข้างนอกก็คือตัวเนี้ยแต่เขาปิดไว้ไม่ให้ออกตัวเนี้ย
เมื่อกี้ที่เจียวบอกว่าเรามองจากในมานอกนะครับพอดี พอดีเมื่อกี้เจียวเจียวเขาเข้าไปดูข้างในก่อนนะที่ว่าเดี๋ยวเราจะนั่งกินอะไรนิดหน่อย
อันนั้นไม่ถึงที่เอาออกไม่ได้ค่ะ
นะครับเข้าไปในโรงแรมนั่นเองแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับเรามาเดินข้างนอกกันก่อนนะฮะแต่ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างอย่างตรงเนี้ยฮะตรงนี้เขาก็ทำทำเองนะครับเอ่อน่าจะตรงนี้น่าจะเป็นภูเขาอยู่แล้วเนาะทำเองเลยเหรอที่ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นเป็นเหมือนเนินเขาเล็กๆอยู่แล้วมั้งแล้วเขามาทำเพิ่มด้วยอ่ะไม่งั้นเอาหินมาตั้งใหม่นี่มันไม่ไม่ง่ายนะ <laughs> ตรงเนี้ยมันใหญ่มันใหญ่มากเลยดูดิน่าจะเป็นเป็นเป็นเขาอยู่แล้วแหละแต่ว่าเขามามาทำปูนเพิ่มอะนั่นไงมีต้นไม้มีอะไรตรงบนนั้นเลยนะไปสิไปได้หมดอะวันนี้เราเดินเล่นนี่ไงเป็นเป็นเป็นภูเขาไงแล้วเขาตัดแล้วเขามาตกแต่งด้านนอกเพิ่ม
ตอนนี้เขายังไม่สร้างไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ไง ข้างนอกยังแบบเอาเรื่อยๆอ่ะ
เออแต่ที่จริงเมื่อกี้ดูแผนที่แล้วนะมันลึกไปอีก
แต่โรงแรม เออแต่โรงแรมเปิดให้จองแล้ว
สงสัย เดินไปอีก อ๋อ เมื่อกี้ก็บอกพวกเขาละที่ที่บอกพูดในคลิปตอนเปิดคลิปแล้วไง ว่าคือมันสำคัญอยู่ที่น้ำด้านหน้ากับภูเขาหิมะมันเห็นนะ
ใช่
อ่าอันนี้เป็นโซนด้านหลัง เอ๊ะแต่เมื่อกี้ดูแผนที่ดูเหมือนโซนด้านหลังมันจะ ลึกไปนะ แต่ว่า
ก็น่า คิดว่าน่าจะมีที่พักหรือว่าอะไรสักอย่าง
ในหน้าหน้าเนี่ยน่าจะเดินเลี้ยวเข้าไปเนี่ย เลี้ยวเข้าไปด้านหน้านั้น อ้าวพูดได้พูด
อ้าว ที่นี่น่าจะเป็นที่ที่ตรงกลางคือเขาจะเผาไฟไงแล้วก็
นี่อันนี้เป็นจุดอะไร อ๋อใช่ใช่
มาบาร์บีคิวหรือว่าอะไรก็ช่างเถอะเนี่ยมันจะ
อ๋อใช่ใช่ เพราะที่นี่มัน อากาศมันเย็น
ใช่เหรอ
อากาศมันเย็นก็ มาเผาไฟกินกันตรงนี้นะครับเป็นบาร์บีคิว
ซีซีบอกใช่แล้ว
ใช่แล้วคือ อ๋อเขาเผาแล้วอ๋อ อ๋อนี่เคยทำแล้วเนี่ยเออนี่ทำกินกันแล้วเนี่ย
อาจจะเต้นรำหรือว่าอะไรก็ช่างมันจะมีแบบ
อ๋อ
ไม่เอาค่ะตัวนี้เป็นที่ที่เขาเผาไฟค่ะ
อ๋อโอเคตรงนี้ไม่ได้มีทิวทัศน์อะไรฮะ มันเป็น โรงแรมอีก จุดหนึ่งเฉยๆเป็นอีกตึกหนึ่งนะครับ นอกจากตึกข้างหน้าแล้วก็มีตึกข้างหลังแค่นั้น สรุปคือไม่ได้มีอะไรครับผมนึกว่าจะมีอะไรสวยๆนะแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรครับลองมาเที่ยวดูเพราะว่าเจียวเขา เห็นมีคนแชร์ว่าเปิดใหม่ฮะโรงแรมนี้แล้วก็ มีไอ้ afternoon tea ให้ลองชิมกันเดี๋ยวเราไป ไปดู afternoon tea เลยแล้วกันไม่รู้ว่า มีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อ๋อพอดี ด้านหลังโรงแรมครับ เป็นบ้านเป็นหลังๆอย่างนี้นะฮะ ปกติ ถ้าบ้านเป็นหลังๆอย่างเงี้ยนะครับที่ที่ที่จีนเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นสามชั้นนะครับเท่าที่เห็นเนี่ยฮะเป็นสามชั้น นะครับพวกนี้ก็ไม่ไม่ถูกนะฮะพวกนี้ก็อย่างที่บอกครับตรงนี้ก็น่าจะ อยู่ที่ราคาประมาณสักสิบห้าล้าน นะฮะสิบห้าล้านถึงยี่สิบล้านนะครับ <laughs> น้อง น้องแซนดี้อยู่หลังผม เริ่มร้องแล้ว เอาง่ายๆก็คือที่ไหนที่ อยู่ใกล้ที่ท่องเที่ยวนะครับอยู่ใกล้ทิวทัศน์ที่สวยงามก็มักจะแพง นะครับแม้แต่ที่ประเทศไทยเองใช่ไหมฮะหมู่บ้าน ที่เขาขุดสระน้ำ ขึ้นมา บ้านไหนที่อยู่ติดติดสระน้ำนะฮะก็ราคาก็หลายสิบล้านบางทีเป็นร้อยล้านก็มีนะครับอย่างที่กรุงเทพพวกนี้นะครับหรือว่าเมืองท่องเที่ยวต่างๆนะฮะ นะ อ๋อนี่ไงสิโอเคครับเดี๋ยวเราจะนั่งกันติด ติดกระจกตรงนู้นนะฮะ อ่ะสโนวี่อ้าวสโนวี่หาย อ๋ออยู่นั่น <laughs> สโนวี่กองกองแกงอะไรไม่รู้ตรงนั้นแล้วฮะ เล่นอะไรอยู่ หลบอยู่ <laughs> สโนวี่ซ่อนแอบอยู่ฮะ นั่น นี่ครับจำได้ไหมครับเมื่อกี้ที่เราเดินข้างนอกมาฮะ ที่จริงอยู่ข้างในนี่ดูแล้ววิวสวยกว่านะ เพราะว่า มีน้ำมีมีหินตรงนี้ครับ โตขึ้นมาหนูจะเป็นช่างซ่อมนะคะ
啊！
ช่างซ่อมไหมช่างซ่อมก็มีแกะนั่นแกะนี่ไง
ไม่
<laughs>
ไอ้หนูจะเชียว
หนูจะก็ซิลแปลว่าซ่อมไง อืมอืม ก็ก็แกงแกงเมื่อกี้ครับที่ได้ยินเสียง ถ้าทำไม่ได้ค่อยบอกป้าป่านะถ้าทำได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วป้าป่าไปก่อนนะ
我要马卡龙，หนูจะเอาอันนี้
宝宝吃哪个？宝宝吃哪个？妈妈给。
ไอ้สีเหลืองๆนี่กินได้เหรอเขาว่า Hilton นะนั่นเป็นชื่อโรงแรม อ๋อกินได้ใช่ไหม
嗯，宝宝吃，宝宝吃哪一个呢？
宝宝吃饼干好不好？
等一下，我来给他弄吧。
吃双层饼干。
宝宝吃这个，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 这个花花，
มาดูพี่เขาดูพี่เขากินอันไหนฮะ
哈哈哈，好，全没有了嘞，
我一个。哎妹，
小雪蜜奶，不能放他旁边了，他会
อืม
我巧克力。
一直抓。
เออ
来，妈妈喂。
เดี๋ยวให้ฟังเสียงแซนดี้นิดนึงครับเวลาเขากินของอร่อยนะเขาจะอืมอืมอืมนะฮะเดี๋ยวลองฟังนะฮะ
巧克力，好吃吗？嗯，别别拿了，那个是蛋糕，嗯，很好吃吧？
妈妈，
妈妈，我都没有啊。
嗯。
等一下啊，爸爸。嗯嗯，爸爸，你重新来一个，我没有啊。
ได้ยินไหมฮะอืมอืมอืมคือเขา
爸爸，你重新来一个，我没有。
อร่อยฮะ เขาอร่อยแล้วเขาก็อืมอืมอืมฮะคือแบบว่าอืมอร่อยนะอืมอร่อยนะอย่างเงี้ย นะครับผม
อันนี้นะ
ซีซีเวลาเจอของอร่อยซีซีต้องอืออือไหม ไม่อือนะกินเข้าไปเลยใช่ไหม
หนูหนูหนูกิน 你你你放放放，妈妈喂。
เดี๋ยวต้องถามว่า น้องสโนวี่อร่อยเปล่า
谢谢。
น้องสโนวี่อันสีเหลืองนี่เป็นอะไร
เอาเลย
ที่หนูกินอ่ะ
อืม ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรอเป็นช็อกโกแลตแต่เป็นสีเหลืองใช่ไหม
妈妈喂。
อ๋อ
อันนี้เป็น
啊，
อันนี้เป็นนั่นนะ
啊，
อันนี้เป็นมาคาลง
ต้องกินก่อน
เย้
อ่า
อันนี้เป็นมาคาลง
姐姐啊，不是呢，你自己吃，自己吃。
มาขนมคืออะไรมัชเมลโล่
อัน นี้
马卡龙。
ฮะภาษาไทยภาษาอังกฤษอะ
อันนี้ นี่ 我想要这个巧克力，差点碎了。
มีแต่
你把什么一个叼在手上拿走了？没有。哦。
อันนั้นกินเองนะฮะ น้องจะได้กินเองได้เลย
爸爸，อันนี้เอายังไงอ่ะ
อ่ามามาตามามา
Afternoon tea ทำไมไม่มี tea
爸爸的，
เขาเลือกได้ว่าจะเอาชาจะเอากาแฟหรือว่าจะเอาผล
爸爸的，
อ๋อพอดีเราเอาเด็กมานะ
ไม้ไง เด็กมาก็เลย
ก็เลยเลือกเป็นน้ำส้มกับอันนี้อะไรเก๊กฮวยมั่ง
เลือกเป็นน้ำส้มกับ น้ำแอปเปิ้ล
แอปเปิลอ๋อ
มามาแหว
ชุดนี้เท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดหยวนนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพัน บาท
啊，这个还一样。他还在吃。
เรียบร้อยครับหมดทุกอย่างฮะ
嗯，坐坐。ที่เมื่อกี้ เด็กๆบอกว่าจะมา มันเป็นบันไดที่แบบขาวๆแล้วก็กลมๆเดี๋ยวลองถ่ายขึ้นไปดู เป็นอย่างนี้ค่ะ หนูสองคนมีไหน
最最最最最高处就会滚下来，对吧？
อ๋อ มาถึง อู้
对吧？
ข้างหลังมีท้องฟ้าสวยเลย
เราไปข้างบนก็เห็นแล้ว
ข้างบนก็เห็นก็เราไปบนสูงไหม ขึ้นมาถึงข้างบน มีกี่ชั้นอะชีชีจำได้ไหม มีกี่ชั้นชีชีจำได้ไหม หนึ่งสองสามสี่ น่าจะสี่ห้าชั้น เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> ทำท่านึกว่าถ่ายรูปอยู่ถ่ายวิดีโอค่ะ แล้ววิดีโอของวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องกลับบ้านแล้ว แล้วก็อย่าลืมติดกดอะไรนะ
过沙滩，
subscribe และ
กระดิ่ง
กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพราะว่าวิดีโอที่เกี่ยวกับ บทนะคะ มีทุก ทุกอาทิตย์นะคะบอกว่าออกวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้ว วันจันทร์ถึงวันศุกร์ป๊าป๊าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ป๊าป๊าสอนอะไรนะคะ สอนหาเงินออนไลน์บ้างอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์บ้างนะคะ
ไม่รู้
อย่าลืมติดตามชมนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เราต้องไปหาน้องละ บ๊ายบาย
我还没拍照呢。
อาพายแล้ว